ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็ลอกการบ้านอยู่ไงครูให้การบ้านมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไม่ทันเลย
อ๋อลอกการบ้าน นาย เพราะว่าเธอเอาเวลาอันมีค่าที่จะต้องไปทำการบ้านอะไปซ้อมดนตรีไร้สาระอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยมันก็เจ๊งอะสิ
ครูคะหนูว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วนะคะครู
ใช่ไปกันใหญ่แล้วดูแต่ละคนสิการบ้านไม่ทำนะหลอกเพื่อนบ้างละหลับบ้างละซ้อมดนตรีบ้างละไปกันใหญ่จริงๆ
หนูหมายถึงเรื่องการบ้านที่ครูให้ต่างหากล่ะค่ะ
หมายความว่ายังไงคะ อ่ะวิชาเลขวันนี้ก็สอนจบบทแค่นี้พอนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายบทเป็นการบ้านนะคะหน้า20นะคะที่มี20ข้อค่ะส่งพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้
หยุดค่ะหยุดหยุดเลยการบ้านแค่20ข้อ อดควรกันขนาดนี้เลยเหรอแม่เด็กสมัยนี้นะครูว่าขี้เกียจไงการบ้านแค่เนี้ยกิ๊กกิ๊กกิ๊กทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วสมัยครูเป็นเด็กนะนี่ครูของครูเนี่ยให้การบ้านที100ข้อไม่มีสิทธิ์มาบ่นแบบนี้นะตั้งหน้าตั้งตาทำไปเลย
โหครูค่ะไม่ใช่วิชาครูคนเดียวนะคะที่ให้การบ้านพวกเราค่ะพวกเราเรียนมาตั้ง8คาบใช่ไหมและทั้ง8คาบเนี่ยครูก็ให้การบ้านกันมาหมดเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะครูแล้ววิชาประวัติศาสตร์นะคะครูเขาให้ทำเรียงความไม่ต่ำกว่า2หน้านะคะครู
ใช่ค่ะครูวิชาภาษาอังกฤษนะคะครูเขาให้หนูอ่านหนังสือหนาเท่านี้เลยนะคะครูแล้วก็ต้องสรุปอะค่ะส่งพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
และวิชาภาษาไทยนะคะ ครูเขาให้คัดคำยากตั้ง50คำอะค่ะ
ครูคะแล้ววิชาวิทยาศาสตร์นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะต้องทำการทดลองที่บ้านเองนะคะแล้วต้องจดมาส่งครูด้วยค่ะ
เห็นไหมล่ะคะครูมีการบ้านตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่แค่นี้นะคะยังมีวิชาศิลปะที่เราต้องวาดรูปนู่นนั่นมีวิชาดนตรีนู่นนี่นั่นอีกตั้งเยอะเลยนะคะครูคิดดูนะคะทุกวิชาเนี่ยให้การบ้านเราทำ20 นาที20 นาที20 นาทีทุกวิชารวมกันครูลองคูณดูสิคะพวกเราทำการบ้านมาแล้วเกือบ3 ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ค่ะครูมันเยอะมากเลยนะคะ
ขี้เกียจไงเนี่ยเด็กสมัยเนี้ยอยากไม่เอาเบาไม่สู้ไงขี้เกียจการบ้านแค่นี้โอ้ยบ่นโอดควรสมัยครูอะทำไปเลยทำไปเลยห้ามบ่นนี่รู้ไหมว่าการบ้านเนี่ยมันจะให้เราฝึกฝนไงเธอเรียนวิชาอะไรเธอก็ต้องฝึกฝนวิชานั้นวิชานี้ฝึกฝนทุกวิชากลับไปฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนจะทำให้เราเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นไงคะนี่ครูหวังดีนะครูหวังดีอย่ามาอดควรแค่20ข้อของครูเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นถ้าเกิดว่าตั้งใจเรียนในห้องนะทำแป๊บเดียวเสร็จส่งพรุ่งนี้นะถ้าใครไม่ส่งหักคะแนนหักคะแนนเข้าใจไหมอ้าวนักเรียนทำความเคารพครูจะไปแล้วค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะ
เด็กสมัยนี้
นี่เพื่อนๆพวกเราคิดว่าการที่ครูให้เราทำการบ้านเนี่ยมันทำให้เราเก่งขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อะฉันว่ามันทำให้ฉันรู้สึกท้อแท้มากกว่า
จริงมันทำให้ฉันไม่อยากเรียนหนังสืออีกต่อไปแล้วอะ
ใช่ฉันไม่มีเวลาทำอย่างอื่นไม่มีเวลาซ้อมดนตรีเลยอ่ะ
เชื่อป่ะฉันทำการบ้านมาตลอดชีวิตอะไม่เห็นเก่งขึ้นเลยอะ
เออเห็นไหมฉันว่าเรื่องจริงครูอะไม่เข้าใจพวกเราเลย
เออเออาอะไรก็หาว่าพวกเราขี้เกียจอ่ะ เฮ้ยแต่จะช่วยอะไรได้อ่ะไม่ทำก็โดนครูหักคะแนนอีกอ่ะไปพวกเรากลับบ้านกันเถอะไปทำการบ้าน
กลับกันเถอะไป
โอ้ยเหนื่อย
พิมพ์ ทำการบ้านมาหรือเปล่าอะ
ทำแล้วสิแล้วนั่งทำถึงตี 1เลยนะเนี่ย
โอ้โหขอลอกหน่อยได้ไหมอะขอลอกหน่อย
ได้ เหมือนเดิม
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็ลอกการบ้านอยู่ไงครูให้การบ้านมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไม่ทันเลย
อ๋อลอกการบ้านแล้วมันจะดีเหรอคะเนี่ย
ดีสุดแล้วครูให้การบ้านมาตั้งเยอะทำไม่ทันเลยเผลอหลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เผลอหลับนาย โหครูว่าแล้วเชียววันนี้นะครูอุตส่าห์มาแต่เช้าเลยเพื่อจะมาดูว่าใครมันลอกการบ้านกันบ้างแล้วเป็นไงจับได้คาหนังคาเขาเลย
ครูค่ะหนูขอโทษนะคะพอดีว่าหนูทำไม่ทันจริงๆอะค่ะ
นี่ไหนเธอทำอย่างนี้ทุกวันใช่ไหม ไม่ได้นะเธอลอกการบ้านเพื่อนแบบเนี้ยหักคะแนนค่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมเธอไม่บอกไอ้
โอ้ บอกตั้งนานแล้วปัดปัดปัดมือนั่นแหละ
นี่อย่าไปโทษเพื่อนอีกไหนนี่ลอกการบ้านหักคะแนนพิมพ์ก็เหมือนกันนะการบ้านเธอทำมาไม่ให้เพื่อนลอกได้ยังไงเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวคราวหน้านะหักคะแนนเธอด้วยจ้ะ
ทำเองนะทำเองนะ
สวัสดีค่ะครูทำไมวันนี้ครูมาเช้าจังเลยล่ะคะ
มาเช้ามาเก็บการบ้านนักเรียนไงนี่การบ้านเอามานี่การบ้านค่ะการบ้านเธอทำมาหรือเปล่าคะดิว
ครูคะการบ้านหนูไม่ได้ทำหรอกค่ะ
นี่กล้าบอกมาตรงๆเลยเหรอว่าไม่ทำการบ้านส่งครูขนาดไหนนะไม่ได้ทำยังพยายามจะมาลอกอันนี้เข้าใจได้ นี่ท้าทายเหรอท้าทายเหรอฮะ
ครูคะหนูมีความจำเป็นนะคะ
ความจำเป็นอะไรคะ ถ้าเธอไส้ติ่งแตกครูจะยอมไหนความจำเป็นอะไรบอกมาสิ
คือครูคะหนูเป็นนักกีฬาโรงเรียนนะคะแล้วอาทิตย์หน้าก็มีแข่งแล้วค่ะหนูต้องซ้อมถึง2 ทุ่มเลยนะคะแล้วกว่าจะถึงบ้านก็3 ทุ่มค่ะหนูทำการบ้านไม่ไหวอะค่ะครู
กลับถึงบ้าน3 ทุ่มกลับถึงบ้าน3 ทุ่มก็รีบกินข้าวอาบน้ำก็จะมีเวลาทำการบ้านแบบอ่ะ4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2ก็ได้อ่ะอู้ต้อง5 ชั่วโมงไม่ทำล่ะคะ
ครูค่ะซ้อมกีฬามันเหนื่อยมากเลยนะคะหนูกลับถึงบ้านหนูก็เลยหลับไปเลยอะค่ะ
นั่นไงนั่นไงยอมรับแล้วยอมรับว่าขี้เกียจใช่ไหม กลับไปถึงบ้านก็หลับเลยทำไมไม่เอาเวลาที่หลับเร็วนั่นน่ะมาทำการบ้านนี่ฝึกฝนฝึกฝนเธอจะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นไงดิว
ครูค่ะหนูขอโทษค่ะ
ไม่ต้องขอโทษเลยเพราะว่ายังไงเธอก็ต้องโดนหักคะแนนไปนั่งที่นู่นเลยไปเลยไปเลย อ้าวทำแบบฝึกหัดท้ายบทไปนะคะเนี่ยการบ้านก็ไม่ทำต้องมาบังคับทำกันในห้อง เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ นี่มันสายป่านนี้แล้วทำไมนาดากับหนูนี่ไม่มาโรงเรียนน่ะโอ้ยมาสายมากเอานั่นไง นาดานี่กี่โมงกี่ยามแล้วทำไมเพิ่งมาถึงคะเนี่ยทำอะไรอยู่
คือว่าหนูทำการบ้านจนถึงดึกอะค่ะครูก็เลยตื่นสาย
ทำการบ้านจนดึก นี่เธอทำถึงกี่โมงเนี่ย
ตี 2ค่ะ
ทำการบ้านถึงตี 2มันจะเป็นไปได้ยังไงนี่บอกความจริงครูมานะตี 2เนี่ยมันเล่นเกมใช่ไหมใครจะทำการบ้านถึงตี 2การบ้านนิดเดียวเอง
จริงๆนะคะครูหนูทำการบ้านเสร็จตอนตี 2เองเพราะว่าเพิ่งจะได้เริ่มทำตอน4 ทุ่มค่ะ
เดี๋ยวนะทำการบ้านเสร็จตี 2พอเริ่มทำ4 ทุ่มโรงเรียนเลิกกี่โมงโรงเรียนเลิกกี่โมงแล้วหลังจากโรงเรียนเลิกจนถึง4 ทุ่มทำอะไรเล่นเกมอะสิเล่นเกมก่อนพอแบบอุ้ยดึกแล้วทำการบ้านไม่ทำแล้วก็มันเริ่มทำตอนดึกอย่างนี้มันก็ตี 2แล้วยังไงนอนดึกตื่นสายมาโรงเรียนสายแย่มากค่ะ
ครูค่ะคือระหว่างนั้นหนูไม่ได้เล่นเกมนะคะหนูซ้อมดนตรีอยู่ค่ะ
นั่นไงโอ้โหอย่างเงี้ยแสดงว่าเธอเนี่ยให้ค่ากับการซ้อมดนตรีมากกว่าการทำการบ้านของครูเหรอนี่ทำไมเธอถึงไม่ทำการบ้านก่อนแล้วพอเหลือเวลาแล้วค่อยไปซ้อมดนตรีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเธอเนี่ยบริหารจัดการเวลาไม่เป็นชีวิตเลยเละเทะเพราะว่าเธอเอาเวลาอันมีค่าที่จะต้องไปทำการบ้านอะไปซ้อมดนตรีไร้สาระอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ยมันก็เจ๊งอะสิ
มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะคะครูคือหนูก็มีความฝันของหนูนะคะที่โตขึ้นไปเนี่ยหนูก็อยากจะเป็นนักดนตรีมันไม่ไร้สาระนะคะ
ความฝันอะไรนี่ไร้สาระนี่เธอการบ้านมันสำคัญที่สุดในชีวิตอยู่แล้วนะยังไงก็ต้องทำการบ้านก่อนดูสิเนี่ยโอ้ยไปนั่งไปนั่งไปนั่งนาดายังไงนะเธอก็โดนหักคะแนนนะจะบอกให้เด็กสมัยนี้มันอะไรเนี่ยนาดาบริหารจัดการเวลาไม่เป็นเอาสิ่งไร้สาระมามีค่ากว่าการบ้านได้ยังไงนี่อะไรไม่รู้ซ้อมกีฬาแล้วก็ไปนอนหลับขี้เกียจขี้เกียจแล้วก็จะบอกว่าเหนื่อยแล้วบางคนก็มาลอกการบ้านเพื่อน เฮ้ย ว่าแต่ว่าทำไมหนูดียังไม่มาโรงเรียนนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เพื่อนๆรู้ไหมรู้ไหมไม่รู้อ่ะนี่เดี๋ยวครูโทรตามดีกว่าเอ๊ะทำไมหนูดีไม่มาโรงเรียน
ลาป่วยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ลาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวโทรตามสิ ฮัลโหลหนูดี
สวัสดีค่ะครู
นี่ทำไมเธอถึงไม่มาโรงเรียนคะเนี่ย
พอดีหนูป่วย
ป่วยเป็นอะไรนี่เสียงยังดูสดใสอยู่เลยนี่ครูไม่เชื่อหรอกนะเธอป่วยเป็นอะไร
หนูป่วยจริงๆนะคะครู
ครูไม่เชื่ออะไรหนูดีเมื่อวานเธอยังดีๆอยู่เลยวันนี้จะมาบอกว่าป่วยเธอไม่ได้ทำการบ้านก็บอกมาเถอะครูรู้ทันนะโอ้ยเด็กสมัยนี้ทำไมขี้เกียจแบบนี้เนี่ยแล้วจะมาทริกกี้ว่าป่วยเปื่อยอะไรไม่รู้แหละวันนี้เธอต้องส่งการบ้านกันทุกคนใครไม่ส่งคนนั้นโดนหักคะแนนถึงเธอจะไม่มาครูก็หักคะแนนเธอนะอ่ะจะลาป่วยก็เรื่องของเธอแค่นี้ละค่ะ โหอะไรนี่ร้ายจริงๆเลยเพื่อนเธอทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครูคะหนูว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วนะคะครู
ฮะ ใช่ไปกันใหญ่แล้วดูแต่ละคนสิการบ้านไม่ทำนะหลอกเพื่อนบ้างละหลับบ้างละซ้อมดนตรีบ้างละไปกันใหญ่จริงๆ
หนูหมายถึงเรื่องการบ้านที่ครูให้ต่างหากล่ะค่ะ
หมายความว่ายังไงคะ
ครูค่ะเอาจริงไหมคะหนูดีค่ะเขาไม่ได้ลาป่วยจริงๆหรอกค่ะเขาก็แอบอยู่ในห้องน้ำนี่เลยค่ะ
ฮะทำไมล่ะคะ
ก็เขาไม่อยากมาเรียนวิชาครูไงคะเขาไม่อยากต้องมาโดนครูหักคะแนนไม่อยากมาพูดถึงเรื่องการบ้านเนี่ยค่ะครู
อุ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะคะ
เฮ้ยครูคะหนูขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวได้ค่ะนี่เธอจะด่าเพื่อนๆแทนครูใช่ไหมเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนเดียวที่ทำการบ้านครบส่งครูตรงตามเวลา
ไม่ใช่ค่ะครู ครูค่ะครูรู้ไหมคะว่าทุกคนเนี่ยค่ะอย่างนายอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ทำการบ้านหรือไม่สนใจการบ้านวิชาครูนะคะเขาอะค่ะมีเจตนาในการจะทำการบ้านจะตายค่ะครูแต่ว่าเขาแค่เหนื่อยมากแล้วก็ทำแล้วก็เลยหลับไปพอมาถึงเรียนก็เลยต้องมาลอกเพื่อนเพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกแล้วไงคะถ้าไม่ลอกเพื่อนก็โดนครูหักคะแนนนะคะครู
ยังไง
ใช่ค่ะครูตามที่พิมพ์บอกเลยค่ะคือหนูตั้งใจทำมากๆเลยนะคะแต่ว่าหัวหนูช้าค่ะก็เลยทำได้นานไปแล้วก็เลยง่วงอะค่ะก็เลยเผลอหลับไปก่อนนะคะ
ครูคะอย่างดิวอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้ไม่สนใจการบ้านครูเลยนะคะแต่เขาเป็นตัวแทนของเรียนเรานะคะครูเขาทำเล่นกีฬาเนี่ยก็เพื่อประโยชน์ของโรงเรียนเราเองนะคะครูแล้วครูยังจะไปหักคะแนนเขาอีกเหรอคะการซ้อมกีฬาเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะคะแค่เขาขึ้นรถมาเขาก็หลับแล้วใช่ไหมดิว
ใช่ค่ะครู หนูไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ทำการบ้านครูเลยนะคะ ร่างกายหนูแค่ไม่ไหวจริงๆแล้วอะค่ะครู
ครูคะและอย่างนาดาเนี่ยเขาแค่มีความฝันของเขาเองนะคะการมีความฝันไม่ใช่เรื่องผิดซะหน่อยเขาแค่อยากไปทำดนตรีของเขาไปซ้อมดนตรีค่ะครูอีกอย่างเขาซ้อมดนตรีเขายังมาทำการบ้านต่อให้อีกนะคะ
ใช่ค่ะครูหนูก็แค่อยากรับผิดชอบความฝันของหนูนะคะ
หนูดีเข้ามาเถอะไม่ต้องไปแอบในห้องน้ำแล้วครูเขารู้แล้ว
ขอโทษค่ะครู
ครูรู้ไหมคะว่าหนูดีเนี่ยเขาถึงขั้นกลัวเลยนะคะกลัวที่จะมาเรียนโรงเรียนกลัวที่จะมาเรียนหนังสือกลัวที่จะมาเจอหน้าครูกลัวที่จะมารับผิดชอบเรื่องการบ้านอะไรของครูเนี่ยค่ะครู
นี่พวกเธอลุมครูเหรอ แค่ให้การบ้านนะมัน ผิดมากเหรอ นี่อะไรกัน การบ้านเขาก็ทำมาแต่นมแต่นาน ตั้งแต่ครูเป็นเล็กเป็นเด็กเป็นน้อย นี่โรงเรียนอื่นเขาก็ทำกันน่ะ แล้วนี่เธอจะประท้วงเหรอ
ครูไม่ต้องสนใจโรงเรียนอื่นเลยนะคะครูโรงเรียนอื่นทำอะไรเราต้องไปลอกเขาหมดเลยเหรอคะครูถามใจตัวเองดีกว่าค่ะว่าครูคิดว่าการบ้านมันต้องให้เยอะขนาดนี้จริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะครู แล้วครูบอกว่าการบ้านเนี่ยทำให้เราเก่งขึ้น หนูว่ามันไม่จริงนะคะ
ใช่ค่ะครู อีกอย่างหนูคิดว่าเวลาที่เราทำการบ้านน่ะมันก็เยอะเกินไปนะคะ ต้อง3-4 ชั่วโมงอะค่ะครู หนูคิดว่าเวลานั้นนะคะเราควรไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากกว่านะคะครู
ครูคะ หนูทำการบ้านจนไม่มีเวลามาเล่นกับน้องหมาของหนูเลยอะค่ะ
ครูค่ะหนูคิดว่าถ้าเราไม่ต้องทำการบ้านเยอะขนาดนี้ เราน่าจะมีเวลาไปหาความรู้รอบตัวมากกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ค่ะครูตอนนี้เวลาอันมีค่าของทุกคนมันหมดไปกับการทำการบ้านของทุกวิชาไปหมดแล้วนะคะครูครูรู้ไหมคะว่าเวลาเนี้ยเราควรจะเอาเวลาไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงไปหาประสบการณ์หรือความรู้รอบตัวใหม่ๆไปทำตามความฝันหรือไปทำตามหน้าที่ภาระที่เราต้องรับผิดชอบอะค่ะครู ครูรู้ไหมคะว่าหนูไม่ได้ต้องการให้เราเลิกทำการบ้านนะคะอย่างน้อยแค่ลดลงก็ยังดีอะค่ะหนูคิดว่าครูทุกคนเนี่ยควรจะประชุมกันว่าวันนี้ครูวิชานี้ให้อันนี้ครูวิชานี้ให้อันนี้แล้ววิชานี้ก็ไม่ต้องให้แล้ววันถัดไปก็ค่อยสลับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆอะค่ะไม่ใช่ว่าทุกวิชาให้มาทุกๆวันอัดแน่นอัดแน่นมันก็เกินไปนะคะครู ครูคะหนูคิดว่าเวลาในการทำบ้านของพวกเราเนี่ยไม่ควรจะเกินครึ่งชั่วโมงนะคะใช่ไหมเพื่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะครู
ใช่ค่ะ
ๆ
แต่ว่าอย่างเช่นวิชาเลขอะไรเงี้ยเป็นวิชาที่ต้องใช้การฝึกฝนหนูว่ามีการบ้านก็โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ววิชาที่แบบท่องจำอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องให้การบ้านก็ได้นะคะคร
นัู่นสิคะครู
ใช่ค่ะ
ฮะ จริงเหรอ แม่ ลึกๆแล้วอ่ะครูก็ว่ามันก็เยอะนะแต่ว่าคือโรงเรียนอื่นเขาก็ทำกันไงทีนี้ถ้าพวกเราไม่ทำน่ะเดี๋ยวเก่งสู้โรงเรียนอื่นไม่ได้แต่พอพวกเธอบอกเหตุผลมาครูก็เห็นด้วยนะเพราะว่าบางวิชามันก็คงไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นจริงๆอ่ะอย่างเลขเนี่ยมันต้องฝึกฝนอย่างที่นาดาบอกควรมีบางอันที่มันเป็นท่องจำหรือมันเป็นแบบ
ประวัติศาสตร์
วิทยาศาสตร์ทำการทดลองมันก็ควรจะจบในห้องไปเลยอาจจะได้เด็กมีเวลาไปทบทวนหลังเลิกเรียนใช่ไหมเอางี้ครูเห็นด้วยนะครูเข้าใจแล้วครูก็ขอโทษด้วยที่ครูอ่ะไม่ได้มองไปในจิตใจของพวกเธอหรือแง่ของพวกเธอเลยมองแต่แง่ของครูต่อไปนี้ครูว่าเดี๋ยวครูไปประชุมกันแล้วก็อ่ะวันนี้ครูวิทยาศาสตร์หรือว่าครูเลขครูอะไรจะให้การบ้านอะไรมีงานอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราจะผัดกันไงแล้วก็ให้วันหนึ่งห้ามทำการบ้านเกิน30 นาทีดีไหมคะ
เย้
เธอจะได้มีเวลาไปใช้ชีวิตทำตามความฝันนะแล้วก็มีความสุขแล้วพอมาโรงเรียนก็จะได้มาโรงเรียนเรียนอย่างมีความสุขถ้าเกิดมีความสุขในการเรียนก็จะเข้าใจการบ้านก็ลดลงดีไหมคะ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แล้วครูก็ต้องขอบใจนักเรียนทุกคนนะที่กล้าออกมาพูดความจริงออกมาพูดความรู้สึกออกมาเรียกร้องแบบนี้โอเคไหมคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะครู ขอบคุณค่ะ